กิ่งก้านใบชาสิ กิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่งมันตกลงมาจริงๆมันตกลงมาจริงๆชาชากิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่งมันตกลงมาจริงๆมันตกลงมาจริงๆชาชากิ่งก้านใบชาชาใบก้านกิ่ง รถตุ๊กตุ๊กสามสี่ สะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวากระตุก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 รถตุ๊กตุ๊กรถ สะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา กระตุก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 
ทีนี้ตอนบ่ายช่วยคุณครูร้องได้ไหม แต่ถ้าตอนบ่ายร้องได้ครูจะให้พักเลยได้ไหมคะ สัญญากันแล้วนะว่าตอนบ่ายจะร้อง เชียร์นะ นักเรียนที่จะทานข้าวอยู่ข้างโรงเรียนนะคะกรุณา มาทานข้าวหลังสแตนรับทราบ คุณครูบุ๊กแต่ว่าข้าวหรือยังคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนเร็วไปนะคะเพราะว่าเดินขบวน นักเรียนนั่งทานข้าวก่อนเดี๋ยวนั่งทานนะคะ นักเรียนที่ใส่หมวกก็
นักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่า สู้ซาซาปาตังกาปาตังกิสู้สู้ซีซีปาตังกีปาตังกาเชียร์สู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ซ่า
สู้ซ่า
นกบวกนกสามสี่
บวกนก
นกบวกนกปิ้วปิ้วปิ้วนกบวกนก เป็นนกอะไรปิ้วปิ้วปิ้วนกบวกนก เป็นนกใช่ไหมปิ้วปิ้วปิ้วนกบวกไก่เป็นอะไรลองทายดูปิ้วปิ้วปิ้ว
โฮเลโฮเล
ฮูเล่เฮฮาปิ้วปิ้วปิ้วฮูลาฮูลาฮูลา ปิ้วปิ้วปิ้ว
โฮเลโฮเล
ฮูเล่เฮฮาปิ้วปิ้วปิ้วฮูลาฮูลาฮูลาฮาเฮปิ้วปิ้วปิ้ว ก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง เจ้านกน้อยสามสี่ น้อยคอยบินสู่เวหา พลาเล่นลมชมไปดี บินพลาพลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินพลาพลาเล่นลมบินล่องบินลอย เราสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งเราสิเก่งสิเก่งสิเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป ไก่ย่างสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ อกัลยาประสิทธิ์ สุขชีวิตสุขใจได้ศึกษา และฝึกฝนก่อเกิดกำเนิดวิชา สะสมยาอนุบาลหลอกหากัน ตั้งเงินแดงร่วมแรงสมัครสมาน ปฏิหาดีบาลสามัญ สะอาดมารยาทดีมีทั่วกัน จิตวินัยเรานั้นไม่หวั่นใคร ใฝ่ศึกษาวิชาการอันเป็นเลิศ ช่ว ชูชาติสถาบันอันสดใส คงรุ่งเรืองลือไกล เป็นศักดิ์ศรีต่อคนไทยในพัฒนา
เห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรตรงนั้นยังนั่งกัน คิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากพูดทักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดแต่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วบอกแฟนที่เขามีหรือไม่มีเธอ คุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างนี้งั้นมาเดินคนเดียวไม่ได้เกียร์ก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องคนงามก็เลยอยาก ไม่ได้เกียร์ก็ยินดีที่จะแต่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงง
วิทยา
มองนานๆ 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 มองนานๆ
รอบนี้นะคะวิทยาชนะเทศบาลนะคะ2-0ค่ะ
สวยต้องมองกันหน่อยเดินไม่มองใครเห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรตรงนั้นยังนั่งฝันนอนฝันคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไม่คิดแต่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วบอกแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างนี้งั้นมาเดินคนเดียว
ก็ยินดีที่ได้รู้จัก
แล้ว
ไม่ต้องทำเป็นงง
คนสวยของเราสู้นะจ๊ะ เอ้ยน้องหน้าเด็กๆเดี๋ยวไปไหนต่อไม่รู้
มากัลยาสามสี่
หลังจากที่ คณะผู้บริหารได้เยี่ยมชม กองเชียร์แล้วจะมีการแข่งขัน กีฬาพื้นบ้านนะครับชักเกยอร์ เด็กๆจะไล่มาเลยนะครับกัลยาประสิทธิ์ ก็จะพบกับสอนทิพย์
หัวใจ
กัญญา
นัก
เปรียบนักกีฬา
กีฬา การศึกษาวิชาการอันเป็นเลิศ
ศักดิ์สิทธิ์ ไม่จำกัดเพศ
เชิดชูชาติสถาบัน
หญิงก็ได้ชายก็มี หรือมากกว่านั้นก็ได้ ไม่จำกัดเพศเลย
ท้าดิน
กับอนุบาลพนมไพร
เปิดสวรรค์
กัลยากับ
กัลยา
เทศบาลตำบลประโคนชัยวัดแยก
มาช่วยกันเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดถนนเปิดสวรรค์กัลยามาช่วยกันเชียร์ ทุกครั้งเวลาลองเล่นกัลยาใจเย็นๆเวลาลองเล่นน่ารักน่ารักกัลยาน่ารัก
ทุกครั้งเวลาลองเล่นกัลยาใจเย็นๆเวลาลองเล่นน่ารักน่ารัก
ครับผม กัลยา
โปรดเมตตากัลยาหนูหน่อยกัลยาของหนูมีน้อย
กัลยาประสิทธิ์กับ
กัลยาของหนูมีน้อยเมตตาหนูหน่อยนะคะกรรมการกรรมการกรรมการเจ้าขา
โปรดเมตตากัลยาหนูหน่อยกัลยาของหนูมีน้อยกัลยาของหนูมีน้อยเมตตาหนูหน่อยนะคะกรรมการ เราสิเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป
เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งเราสิเก่งสิเก่งสิเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป เขา ไก่ย่างถูกเผามันจะลงไม่เสียบ มันจะลงไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะลงไม่เสียบ มันจะลงไม่เสียบ